สวัสดีครับท่านผู้ชมชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองนำท่านผู้ชมไปรับชมบรรยากาศ คุณเอกรัตน์นาคประดิษฐ์ประธานชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองนำน้องๆในโครงการ ชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองสอนฟุตบอลให้เยาวชนที่ผู้ปกครองมีรายได้น้อยย่านทุ่งดอนเมือง ได้รับทุนเรียนด้านกีฬาฟุตบอล ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าขอบคุณสถานีตำรวจนครบาลดอนเมืองที่อนุเคราะห์ให้ใช้ลานกีฬาต้านยาเสพติดใช้ทำการฝึกสอน โดยมีพันตำรวจโทโอสถผาดโผนรองผู้กำกับ ให้การต้อนรับพร้อมทั้งกล่าวให้โอวาทกับเยาวชนให้ตั้งใจเรียนควบคู่ไปกับการฝึกซ้อมฟุตบอลและไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดสิ่งผิดกฎหมายตลอดทั้งโซเชียลที่ไม่เป็นประโยชน์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา สอนเด็กฟรีครับเสาร์อาทิตย์ตอนเช้าตามนโยบายของชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองแล้วก็นำเด็กไปต่อยอดนี่วันนี้เป็น วันที่ดีแล้วที่ว่าว่ากันทุกฝ่ายทั้งสนแล้วก็ฝั่งของผมที่นำเด็กมากราบขอบคุณสนดอนเมืองนี่ก็เรียนเชิญท่านรองให้โอวาทกับน้องๆหน่อยครับ
อ่า เอ่อผมอ่าพันตำรวจโทสุภาผลอ่าในฐานะเป็นตัวแทนของสนดอนเมืองนะครับ เราอ่ารู้สึกเป็นเกียรติและดีใจที่ได้อ่ามีส่วนร่วมในการพัฒนาเยาวชน อ่าซึ่งจะได้เป็นอนาคตของชาติต่อไปนะครับ อาขอให้น้องๆทุกคนนะครับ อ่าตั้งใจศึกษาในสิ่งที่ตัวเอง ใฝ่ฝันนะครับ แล้วก็ ทำตัวดีอย่าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับ ออกกำลังกาย อ่าถือว่าเป็นสิ่งที่ดีและก็พัฒนาตัวเอง ให้มีค่าและเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อไปครับ
ครับทั้งหมดต้องทำความเคารพ ครับขอบคุณครับ